ครับสวัสดีครับผมมีปัญหาเวลาตีลูกไม่ได้ระยะมันโด่งมากเลยอะไม่รู้จะแก้ยังไงรบกวนฝากโปรอุ๋ย ดูให้ด้วยครับ
คิว แอนด์ เอ ในวันนี้มาจากประสบการณ์จริงของแฟนรายการที่ไปเจอโปรอุ๋ยและถามคำถามโปรอุ๋ย
คืออุ๋ยไปเวลาไปเล่นกอล์ฟถ้าตามที่ต่างๆ ส่วนมากก็จะเจอแฟนๆรายการ TEE OFF แล้วก็จะวิ่งเข้ามาบอกโอ้แบบ
ทักทาย
ทักทายนะอุ๋ยก็บอกไหนไหนคนไหนแฟนรายการ TEE OFF เดี๋ยวจับถ่าย คิว แอนด์ เอ ให้หมดเลย
บังเอิญคนนี้มีคำถามพอดี
ไม่ส่วนมากจริงๆบอกว่าเอ้ยขอถ่ายรูปด้วยครับโปรอะไรเงี้ยก็บอกเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันขอถ่ายขอถ่าย
โอเคโอเค
คิว แอนด์ เอ หน่อยนะคะอ่าทีนี้ท่านนี้ชื่อคุณปัญญานะคะก็ไปเจอที่งานกอล์ฟของ
อืม
ไอ อาร์ พี ซี มา คือคุณปัญญาเนี่ยมาถึงก็วิ่งเข้ามาเลยบอกโป้ช่วยแก้ปัญหาให้ผมหน่อยครับเวลาผมตีพาสามเนี่ยมันชอบ ตีลูกโด่งเสียระยะแล้วก็ออกขวาด้วย
อืม อืม
อ่ะฟังมาแค่นี้ รู้แล้วแน่ถ้าถ้าโด่งออกขวามันก็ต้องเสียระยะแน่ๆแต่อุ๋ยก็บอกว่าคุณปัญญายังไงอุ๋ยขอขออนุญาตถ่ายวงสวิงดูด้วยเพื่อให้แก้ได้ตรงจุด
โอเค คือแค่ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้มันมันไม่เพียงพอ
ค่ะ
เดี๋ยวจะวิเคราะห์ผิดพลาด
อืม
ดูวงด้วยดีกว่า
ก็เดี๋ยวเรามีวงสวิงให้โชว์ให้ดูกันนะคะ
โอเคซึ่งพอหลังจากที่ถ่ายวงสวิงดูวงสวิงเรียบร้อยแล้วปุ๊บอ๋อโอเครู้ละ
อ๋อเลยนะคะอ๋อเลยเดี๋ยวขอแสดงให้ดูนี่คือท่า set up ของคุณปัญญา ตีเหล็กวันนั้นตีเหล็กจำได้ อ่า อุ๋ยก็บอกอ๋อเข้าใจแล้วทำไมคุณปัญญาถึงตีโด่งนะคะ ก่อนอื่นเลยลูกมาค่อนมาทางเท้าซ้ายเกินไปนะคะ น่าจะเป็นเหล็กหกที่คุณปัญญาตีแล้วก็ดู ความสูงของทีเนี่ยสูงเกินไปสำหรับ แค่เหล็กเท่านี้เพราะฉะนั้นอุ๋ยก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นคุณปัญญาก็เปลี่ยนง่ายๆเลยก็คือปรับตำแหน่งลูกสำหรับเหล็กกลางก็น่าจะอยู่ประมาณ กลางเท้าหรือว่าอาจจะซ้ายของกลางไปสักลูกหนึ่งนะคะประมาณนี้ แล้วก็ถ้าตีบนแท่นทีเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้อง ต้องให้ตั้งลูกให้โด่งขนาดนั้นนะคะทีนี้อุ๋ยลอง อดู slow motion ของสวิงที่ถ่ายมาเนี่ยจังหวะ impact เดี๋ยวต้องกลับไปท่า set up เดิมของคุณปัญญาก่อน จังหวะ impact เนี่ยหน้าไม้ของคุณปัญญาเปิดแบบนี้เลยนะคะนั่นก็แปลว่าลูกน่าจะออกไปทางขวาแน่นอน
คือทุกอย่างส่งเสริมให้โด่ง
โด่งและออกขวา
และก็ไม่ค่อยออกระยะแล้วก็ขวานิดๆ
ใช่เพราะฉะนั้นปรับ
ใช่ไหม
ตำแหน่งลูกให้กลับมาอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับเหล็กกลางนิดนึงแล้วก็แน่นอนปักทีให้ต่ำลง
อือฮึ
และอาจจะมีการ
ต้องสแควร์หน้าไม้ให้ดีกว่านี้
rotate square หน้าไม้ก็ทุกอย่างก็น่าจะกลับมาปกติเพราะว่าคุณปัญญาบอกบอกว่าตีบนบนแฟร์เวย์เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะคะแต่พอมาตั้งทีแล้วมีปัญหานี้
อืม แต่จริงๆแล้วบนแท่นทีถ้าเป็นพาสามเนี่ยในกรณีที่ที่ เล่นพาสามไม่จำเป็นต้องปักทีก็ได้นะ
โดยเฉพาะถ้า tee off เนียนแบบที่สยามวอเตอร์ไซด์ขนาดนี้นะคะ ก็จริงๆไม่ต้องปักทีก็ยังได้
อืม ไม่จำเป็นนะครับจะถ้าปักก็ปักต่ำๆ
ค่ะ
ปักต่ำๆบางคนที่เขาไม่ชอบปักทีก็มีนะครับแล้วเขาก็จะจิกๆพื้นเอา
ค่ะ
ใช่ไหมเอาเหล็กขุดๆลงมาเนี่ยให้มันให้มันลูกให้หญ้ามันกระจุยขึ้นมานิดนึงแล้วก็เหมือนจะตั้งบนเนิน
บนแท่นทีทำอย่างนั้นได้แต่ว่าในแฟร์เวย์ทำไม่ได้
ซึ่งแฟร์เวย์คุณปัญญาไม่มีปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมครับอันนี้เอามาแชร์เป็นวิทยาทานกับแฟนๆรายการ
ใช่
TEE OFF ท่านอื่นๆด้วย
อืมก็วันนั้นฝากไปแล้วกับคุณปัญญาแต่ถ้าวันนี้ยังยังดูรายการอยู่ก็ฟังไปอีกรอบหนึ่งแล้วหวังว่าวันนี้ได้แก้แล้วนะคะ
ขอบคุณนะครับคุณปัญญาอุตส่าห์เอาความรู้มาแชร์นะครับบอก
<laughs>
คิว แอนด์ เอ ของเราวันนี้ครับ